สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตบ้านสวนงบ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมอยู่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันสำหรับราคาที่บอกเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้รวมค่าแรงช่างนะครับ เพราะว่าคุณลุงเป็นคนทำเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้จ้างช่าง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงเดิมก่อนนะครับ เดิมเนี่ยจะเป็นศาลาพักร้อนให้คุณยายนะครับ ก็จะมีเสาหกต้นนะครับ เป็นคอนกรีต หลังคาเมทัลชีตนะครับ เทพื้นเป็นซีเมนต์ คราวนี้ก็ทำการเพิ่มตัวหลังคาเนี่ย เพิ่มความสูงขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับ ใช้เป็นโครงไม้ต่อแบบเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นโครงเหล็กนะครับผม แล้วก็ทำการก่อผนังนะครับ ได้มาสองหน้าต่างนะครับ หนึ่งประตู แล้วก็เพิ่มพื้นที่ด้านหลังออกไปอีกสองเมตรนะครับ เพื่อทำเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ว่างนะครับ สำหรับอาจจะ ตั้งตู้เย็นหรืออะไรแบบนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่หน้าห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวห้องนอนเรียบร้อยแล้ว ลุงก็กำลังทำการก่อในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ สั่งของมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆตามกำลังนะครับผม เพราะว่าทำเองช่างคนเดียวนะครับ อายุก็มากแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเป็นแบบล้อแบบเปลือยเลยนะครับ เป็นแบบอิฐมวลเบานะครับผมก็ยังไม่ได้ฉาบนะ อันนี้ก็ก่อไว้ก่อนเป็นโครงนะครับ แล้วก็ได้ประตูที่จะทะลุไปถึงส่วนของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนด้านหลังนะครับผม ความยาวทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ที่หกเมตรนะครับ ดูๆไปก็ยาวอยู่นะครับ คราวนี้ก็ได้ผนังเสร็จทุกด้านเรียบร้อยนะครับ ระหว่างนี้ลุงก็อธิบายให้ฟังนะครับ ตรงไหนทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็เล่าให้ฟังคร่าวๆ ตอนนี้เราได้ผนังครบเรียบร้อยนะครับ วันนี้ด้านในก็ทำการฉาบแล้วก็ทาสีแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปอัปเดตดูความคืบหน้ากัน ทาเสร็จช่วงค่ำนี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็จะทำการทาพื้นที่ด้านในห้องนอนนะครับ โดยเฉดสีเนี่ยก็เลือกใช้เป็นสีครีมนะครับ ผมเป็นโทนแบบ warm ๆนะครับ ก็จะทาในส่วนของห้องนอนเรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำทาเรียบร้อยนะครับ พื้นที่เก็บของด้านหน้าห้องน้ำก็ทาเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มาเดี๋ยวพามาดูช่วงกลางวันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็มาดูกันชัดๆอีกที สำหรับรายละเอียดตรงนี้นะครับ จากที่สอบถามช่างมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเหลือในเรื่องของขั้นตอนการติดฉนวนกันความร้อน แล้วก็ ตีเป็นฝ้านะครับ ใช้เป็นไม้อัดเนี่ยดันขึ้นไป ก็จะเสร็จสมบูรณ์ละ อันนี้ก็เหลือเป็นการเก็บงานขอบต่างๆนะครับ ส่วนสีก็แห้งสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปอัปเดตในส่วนของทางห้องน้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งโถสุขภัณฑ์นะครับ ในส่วนของกระจกอ่างล้างหน้าหรือว่าฝักบัวเนี่ยยังไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับ ผมตอนนี้ก็เป็นการติดตั้งในส่วนของตัวโถส้วมนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ตัวราวผ้าม่านสำหรับห้องน้ำนะครับ ก็จะใช้เป็นประตูกั้นกับห้องนอน พอเปิดเข้ามาก็จะใช้เป็นผ้าม่านนะครับ ไม่ได้ติดตั้งประตูเพิ่มเติม อัปเดตอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ทำการทาสีด้านนอกนะครับ ก็เลือกใช้เป็นสีเทานะครับผม ตอนนี้ก็เรียกว่าใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับผมนี่ทางด้านตรงนี้ก็ทำการทาสีด้านหลังนะครับ เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ อัปเดตอีกทีนึงคราวนี้จะเป็นการติดตั้งตัวฉนวนกันความร้อนนะครับ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในส่วนของฝ้านะครับ หลังคาเนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ แบบนี้ติดกับแผ่นไม้อัดนะครับ แล้วก็ตีเป็นฝ้าขึ้นไป จากตรงนี้จะเป็นส่วนพื้นที่ที่อยู่ในห้องน้ำนะครับผม ถ้าเดินออกมาก็จะเจอกับส่วนห้องนอนนะครับ คร่าวๆเนี่ยก็ให้นึกถึงรีสอร์ทบนภูทับเบิกนะครับ คล้ายๆอย่างนั้นเลย ก็จะมีห้องนอนนะครับ พอเปิดประตูเข้ามานะครับ เปิดประตูฟ้าบเข้ามาตรงนี้นะครับ เจอเตียงนอนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ว่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ขยับเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ แล้วก็จะมีพื้นที่หน้าห้องน้ำอีกนิดนึงนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆรีสอร์ทนะครับผม ก็เป็นแนวบ้านสวนเนาะ อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ภายในบ้านเนี่ยเยอะสักเท่าไหร่ ก็จะเป็นพื้นที่ใช้งานทางด้านนอกนะครับพื้นที่ทางด้านหลังก็ใช้เป็นบ่อเกลอะนะครับ จากด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อต่อเติมก็อาจจะออกมาทางด้านนี้ได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ ถ้าดูจากประตูนะนะครับ แต่จริงๆมันเหมือนด้านข้างมากกว่านะครับ ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ฝั่งนี้ก็เหลือเก็บสี เพื่อยืนยันว่าเป็นบ้านสวนจริงๆนะครับ นี่ครับผลไม้เพียบเลยอัปเดตรอบที่สองนะครับ ตอนนี้ก็ทำการใส่ฉนวนกันความร้อนแล้วก็ใส่ฝ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทางด้านห้องน้ำกับพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ก็ทาสีเรียบร้อยนะครับถึงตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใกล้ที่จะได้พร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของผ้าม่านก็สั่งเป็นสำเร็จรูปนะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณ คราวนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะสมบูรณ์แล้วแหละนะครับ ก็เหลือเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ ระบบไฟติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เปิดไฟได้ มีคัทเอาท์นะครับ ผ้าม่านติดตั้งเรียบร้อย ในส่วนของฝ้าก็เรียบร้อยนะครับ อุดช่องว่างต่างๆ ครบเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับผม อันนี้ก็จะมีหน้าต่างสองบานนะครับ พอถัดมาก็บล็อกที่สองเนี่ยก็จะเป็นประตูนะครับ เปิดออกไปก็จะไปเจอด้านนอกเลย ก็ใช้เป็นบานสไลด์นะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็ทำการฉาบแล้วก็ทาสีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ รูต่างๆก็ใช้เป็นมุ้งลวดนะครับ ติดกันแมลงเข้าไป แล้วก็เก็บรูเก็บขอบต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าวันนี้นี่ก็ครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ยายเข้ามาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็เรียกว่าสามารถที่จะมาเปิดพัดลมนอนกลางวันในวันหยุดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้งบประมาณทั้งหมดก็ตีกลมๆให้ว่า หกหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมค่าแรงช่างนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ